ปัดฝุ่นกันจ้า นี่คือเริ่มเล่น กรีดค่ะกรีดกรีดติดตลอดทางกรีดตลอดทางกรีดตลอดทางเลย ทำยังไงดีโอ้ยไม่ได้อะทรงตัวยังไม่ได้เลยอะหัดใหม่ค่ะฝึกใหม่ สนิมเกาะหมดแล้วโอ้ยแล้วก็เหนื่อย หอบค่ะหอบ ไม่ไหวแล้วเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย มาเริ่ม ลุย ไปค่ะไป เนี่ยนะเราจะมีท่าเลี้ยวท่าเลี้ยวแล้วก็ท่าจบท่าจบกับท่าเลี้ยวแล้วก็ท่าเบรกไม่รู้ว่าจะได้สักท่าไหมอ่ะมาเลยเรามาลองกันดีกว่าหลังจากที่เขาเลิกฮิตกันหมดแล้วเราก็กลับมาเล่นเล่นคนเดียวนะคะ หมุนหมุนว้าวอุ้ย <laughs> ไม่กระเซด ความเซ แต่ก็ได้อยู่นะโค้งสวยโค้งสวย เนี่ยมาแล้วโชว์โชว์ปาดโอ้โอเคอ๋อ แล้วลูกฉันก็กดหยุด <laughs> เอ้าสะดุด จบสวยละทีนี้ งอลมตึง สะท้านสะเทือนไปทั้งวงการ <laughs> ลมตึงจ้า ลูกก็ไม่ยอมกดนะจ้า เฮ้ย อ่ะมาขอจบสวยๆหน่อยจบสวยๆหน่อยขอสวยๆเบรกสวยๆอ้าวหัวทิ่มจนได้
ตามไหมตามไหม ไม่ได้
ไม่ไหวแล้วว่าเหนื่อยแล้วขอจบสวยอีกทีได้ไหม งอนั่นเน่สวยแล้ว